มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตสัมมนา การบริหารจัดการภาครัฐในยุควิถีชีวิตแนวใหม่ New Normal เมื่อวันที่ 2 กันยายน 2563 สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จัดสัมมนาทางรัฐประศาสนศาสตร์ ในหัวข้อ การบริหารจัดการภาครัฐในยุควิถีชีวิตแนวใหม่ New Normal โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.หิรัญ ประสานการ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต เป็นประธานเปิด ร่วมด้วย อาจารย์ธีรพงษ์ หนูชัยแก้ว คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ อาจารย์แสงเดือน หังสวนัส ประธานสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ตลอดจนบุคลากรและนักศึกษาเข้าร่วมการสัมมนา ซึ่งจัดขึ้นที่ห้องประชุมชั้น 5 อาคารกิจการนักศึกษา ห้องประชุมแคแสด อาคารเฉลิมพระเกียรติ และห้องประชุมคุณหญิงกาญจนา ณ ระนอง ศูนย์ประชุมอันดามันพรรณราย มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต อาจารย์แสงเดือน หังสวนัส ประธานสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์กล่าวว่า โครงการสัมมนาทางรัฐประศาสนศาสตร์ที่จัดขึ้นในครั้งนี้ ถือเป็นกิจกรรมที่มุ่งหวังให้นักศึกษาเรียนรู้รายกรณีทางรัฐประศาสนศาสตร์ โดยเน้นการนำความรู้ทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์ กับองค์ความรู้ของท้องถิ่นมาบูรณาการและประยุกต์ใช้ในการศึกษารายประเด็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานภาครัฐ การบังคับใช้กฎหมายของรัฐ การพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น วิธีการบริหารจัดการ และแนวทางแก้ไขปัญหาด้วยการบริหารต่างๆ และนำข้อค้นพบจากการศึกษามาปฏิบัติการสัมมนา ทั้งนี้เพื่อสร้างเวทีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงวิชาการ บนฐานองค์ความรู้ทางรัฐประศาสนศาสตร์ ผ่านประเด็นปัญหาของสังคมปัจจุบัน โดยการสัมมนา อภิปราย เสวนา นำเสนอผลงานการศึกษาวิจัย และนิทรรศการ เพื่อให้นักศึกษาได้บูรณาการองค์ความรู้ไปสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม สำหรับในปีการศึกษา 2563 มีหัวข้อการเสวนาดังนี้ การจัดสวัสดิการผู้สูงอายุภาครัฐ กรณีศึกษา เทศบาลตำบลรัศดา จังหวัดภูเก็ต การขับเคลื่อนจังหวัดภูเก็ต สู่การปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ สถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโคโรนากับเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต วิกฤต โอกาส และความท้าทาย การจัดการการท่องเที่ยวเชิงนิเวศแบบยั่งยืนของเทศบาลตำบลป่าคลอก และชุมชนบ้านบางโรง ตำบลป่าคลอก อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต การบริหารจัดการหลัดกอจาน ตำบลตลาดใหญ่ จังหวัดภูเก็ต การสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มอนุรักษ์บางใหญ่ กิจกรรมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนของจังหวัดภูเก็ต กรณีศึกษา รถไฟฟ้ารางเบา
ที่เขาจบมานะครับเพราะฉะนั้นลำบากหน่อยนะครับ เพื่อการพัฒนาในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ซึ่งแต่ละโครงการที่จะสร้างขึ้นนะคะ จะต้องดูจาก จะต้องผ่าน